สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูสวนพริกครับกำลังเขียวสวยดกเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมฮะสุดยอดจริงๆครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้ครับว่าปีนี้มีการดูแลอะไรอย่างไรบ้างสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ จำลองชัยชาติ ตำบลม่วง อำเภอม่วง จังหวัดอุบลค่ะ
จังหวัดอุบลอีกแล้วครับท่านนะครับอุบลนี่ปลูกพริกกันเยอะมากเลยอ่ะนะครับของพี่จำลองทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ค่ะ 2 ไร่ค่ะ
2 ไร่นะ
ค่ะ
อันนี้พริกพันธุ์อะไรครับ
ดาวทองค่ะ
พันธุ์ดาวเป็นชื่อพันธุ์เหรอ
ค่ะ
พันธุ์ดาวทองเนาะเก็บเขียวเก็บแดงครับ
ดาวทอง เจ็บแดงค่ะ
เก็บแดงนะโอเค เก็บไปกี่รอบแล้วครับ
4 รอบค่ะ
4 รอบได้เงินไปเท่าไหร่แล้วครับ
40,000 ค่ะ
40,000 กว่าแล้วนะ
จ้ะ
แล้วนี่ยังต้องเก็บอีกเยอะนะ
จ้ะ
โอ้2 ไร่นี่แสดงว่าเกินแสนแน่นอน
ยัง ไม่ครึ่งเลยค่ะ
โอ้โห
เก็บยังไม่ครึ่งเลย
นี่ยังต้องเก็บอีกเยอะเลยนะ
จ้ะ
ครับมันดีกว่าทุกปีไหมปีนี้
ดีกว่าทุกปีค่ะ
ที่มันดีกว่าทุกปีเป็นเพราะอะไร
โฟทีค่ะ
4tree
ค่ะ
เอา 4tree มาใช้
จ้ะ
ฉีดไปกี่ครั้งฉีดไปกี่ครั้ง
ประหยัด ประมาณ 6-7 ครั้ง ค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ
ฉีดเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราฉีดเราเห็นการเปลี่ยนแปลงความสมบูรณ์เป็นไง
ตอนแรกสวยมากเลยค่ะ
นะครับ
ค่ะ ตอนต่อมาก็ลูกดก ดอกก็ดก ลูกก็สมบูรณ์ดี ลูกโตลูกใหญ่ด้วย
อย่างที่เราเห็นนี่เลยนะฮะ
จ้ะ
นะ
สมบูรณ์ค่ะ
ครับลูกใหญ่มากนะครับนี่ครับนี่ฮะ
จ้ะ
โอ้สมบูรณ์มากเลยนะครับ
สวนนุชดีกว่าทุกปีเลยค่ะปีนี้จ้ะ
ดีกว่าทุกปี แล้วพวกโรคภัยไข้เจ็บอะไรเป็นบ้างไหม
ก็มีธรรมดาค่ะ
ธรรมดาเนาะ
จ้ะ
แล้วพี่เอา 4tree มาใช้เนี่ยนะครับหมดไปกี่ซอง
ซองกับอีกประมาณอีกเพิ่งจะเริ่มซองที่2
<laughs> เพิ่งเปิดซองที่2
จ้ะ
ประหยัดไหมเอาจริงๆเลย
ประหยัดค่ะ
แล้วต้นทุนอะไรต่างๆพวกปุ๋ยยาอะไรได้ลดไหม
ก็ได้ใช้มั่งแต่ว่า ประหยัดขึ้นมากค่ะ
หมดไปกี่ลูกเนี่ย2 ไร่เนี่ย
ประมาณสองลูกค่ะ
2 ลูกปกติใช้มากกว่านี้ไหม
ค่ะ
อ๋อก็ถือว่าได้ลดต้นทุนแล้วเนาะ
ค่ะ
ความพึงพอใจจากการฉีดพ่น 4tree ให้คะแนนที่สักประมาณเท่าไหร่
นับจาก199เลยค่ะ
99 เลยนะ
จ้า
<laughs> เหลือไว้หน่อยหนึ่งนะ
จ้า
โอเคถือว่าพึงพอใจระดับสูงเลยทีเดียว
จ้า จ้า
นะครับเอาใจช่วยครับขอให้ได้ผลผลิตแบบนี้ไปตลอดนะครับต้นทุนลดอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับความรู้สึกของพี่เอา
จ้า
4tree มาใช้เนี่ยหมดไปซองกว่าๆเนี่ย
จ้า
ถูกหรือแพง
ถูกค่ะ
ถูกนะ
ค่ะ
แล้วก็ถูกใจด้วยไหม
แต่ถูกใจค่ะ
<laughs> อ้าวขอให้เกษตรกรได้ผลลัพธ์แบบนี้ไปตลอดครับผมณัฐพงษ์
ถูกใจค่ะ
พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนขอบคุณพี่จำลองมากสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้พามาดูสวนพริกครับนะฮะ สวยงามมากเลยทีเดียวอยู่ในช่วงของการเก็บผลผลิตครับนี่ฮะนะครับ น่าจะได้หลักหลายร้อยโลแล้วครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงนี้แล้วก็คนที่พาเรามาครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้พามาดูสวนพริกของพี่เทืองนะคะ
แนะนำตัวด้วย
ชื่อพี่ม่นค่ะพามาดูสวนพริกของพี่เทือง
คุณมนนะครับแล้วก็
พี่เทืองครับผม
พี่เทืองครับตรงนี้เขต ตำบลอะไรครับ
ตรงนี้บ้านพี่เทืองนี่ก็อยู่บ้านหน้าโพตำบลเล่มอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
ก็คืออำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับผม
พริกที่เราเห็นอยู่ในช่วงของการเก็บผลผลิต
ครับผม
นะครับโอ้โหคนงานเยอะเลยเนาะ
ครับครับครับ
โอ้โหทำไมใช้คนงานเยอะขนาดนี้ดกมากหรือไง
เก็บ โอ้มันดกมาครับผมเก็บถึงช่องทำคน ไม่
ไม่ทัน
ทัน ครับผม
<laughs> ที่มันดกได้ขนาดนี้ปีนี้แตกต่างจากทุกปีไหม
ก็รู้สึกว่าแตกต่างมากเลยครับผม ทำมันครับทุกปีนี่คนละเรื่องกันนะ
คนละเรื่องเป็นเพราะอะไรครับพี่มนมาแนะนำอะไรหรือเปล่า
ครับผม เป็นเพราะว่า ถ้ามัน วนมาแนะนำเกี่ยวกับการจ่ายตัวนี้ครับผมโปรตี
มาแนะนำให้แกได้ใช้โฟที
ครับผม
แล้วพี่เรืองฉีดไปบ่อยไหม
ก็รู้สึกว่า7-8 วันต่อครั้งครับผม
ตั้งแต่เริ่มเลยไหม
ตั้งแต่เริ่มพอเมล็ดเลยครับ
ทุกครั้งที่เราฉีดเราเห็นการเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตอย่างไรบ้าง
ครับผมการเปลี่ยนแปลงนี้รู้สึกว่ามันจะขึ้นจะเดินเติบโตต่อเนื่องเลยครับผม ต่อเนื่องมากเลย
ครับ พี่มนมาดูตลอดเลยไหมฮะ
ค่ะมาดูตลอดนะ
ทำไมถึงมาแนะนำให้พี่เทืองได้ใช้
ก็เคยใช้ในคะน้าสวยถึงวันเนี้ยพี่เทืองลองปลูกเล่ปีนี้ ได้เล่มันแตกต่างจากปีก่อนมันคือนะ
อืม
จากปีก่อนปีก้องแกไม่ขึ้นเลยนะก้องแก หนังต้นทวิตนี่
ครับ
ปีนี้เห็นความแตกต่างแล้ว
ก็คือเราใช้มาก่อนด้วยก็เลยไม่แนะนำสิ่งดีๆให้พี่เทือง
ค่ะ ค่ะ
พี่เทืองครับพอเราใช้เนี่ยพวกปุ๋ยเคมียาเคมีภัณฑ์อะไรต่างๆเราได้ลดลงไหมหรือว่าใช้เหมือนเดิมอะไรยังไง
มันรู้สึกว่าทางเคมีตัวอื่นทาง อะไรกับปุ๋ยอะไรครับลดลงมากเลยครับ ลดลงมา
ถือว่าลดต้นทุนไหม
ครับ ลดต้นทุนมากเลยครับ ครับผม
นะครับก็ถือว่าช่วยในเรื่องของลดต้นทุนด้วย
อืม ครับผม
ความรู้สึกของพี่เทืองการเอาโฟทีมาใช้เนี่ยนะครับถูกหรือแพงฮะ
ก็รู้สึกว่าผมว่ามันกระทบว่ามากเลยกับตัวยาอื่นๆนะ ครับคือเราเปรียบเทียบกันได้ชัดเจนเลย
นะ
ครับผม
รวมแล้วที่ได้ดกๆมากๆขนาดนี้ครับนี่คนงานกำลังขนมาเลย
ครับผม
หมดโฟทีไปกี่ซองแล้ว
นี่รู้สึกว่าถ้าว่าได้ตั้งแต่ที่ส่วนนู้นผมว่าไม่ถึงซองนะครับ
ไม่ถึงซอง
ไม่ถึงซองเลยครับผม
โอ้ โหพี่มน ตั้งแต่แกใช้มาเนี่ยยังไม่ถึงซองเลยใช่ไหม
ไม่ถึงซองไม่ถึงซอง
ไม่ถึงซองครับผม
โอ้ประหยัดไหมอย่างเงี้ย
ไปงั้น
ประหยัดมากเลย
ประหยัดมากแบบ
ซ่องเพลงกับผมซ่องเพลงผมใจซ่องไม่หมดที่เลยนะครับ
สองแปลงด้วย
ซ่องเพลงครับผม
โอ้
ส่งแปลงของแก
แล้วแปลงนี้กี่ต้น
เพลงนี้เราเรื่องประมาณสัก3,000ได้ครับผม
3,000 ต้น
3,000
แบบนี้ใช้ต่อไปไหมฮะ
ครับผมจ่ายตลอดเลยครับผม
ถ้ามีคนบอกว่าเอ้ยอย่าไปใช้อย่าไปใช้เชื่อไหม
เอาอันนี้คือแสดงว่า ผมไม่เชื่อหรอกครับผมใจเลยคือผมต้องเชื่อครับ
เพราะเราพิสูจน์ด้วยตัวเราเองแล้ว
ตัวเราเองเลยครับผม
อ้าว
อยาก
นี่แกเคย
โอเค
เล่นกัน
พิสูจน์กับข้าหน้ามาแล้วนะ
ครับผมข้างหน้ากับผมโปรไปกันครับผมเล่
แกเคย <laughs> แกเคยพิสูจน์มาท่านแล้ว
แล้วผมก็ยายบอกคนอื่นต่อๆกันครับผม
นั่นเลย เออ
แต่ตอนนี้เราพิสูจน์กับพริกเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับผม
ยอดเยี่ยมครับผลผลิตกำลังเก็บเลยครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านมากทั้งพี่มนต์และพี่เทืองนะครับเปิดสวนให้พวกเราได้มาเยี่ยมชมนะครับในส่วนของพริกวันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับดีครับ